เวียดนาม หลังคาแห่งอินโดจีน สัมผัสวิถีชีวิตและสภาพบ้านเมืองที่ยังบริสุทธิ์ ล่องเรืออ่าวฮาลอง สัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ได้แต่งแต้มด้วยเกาะหินปูนรูปร่างแปลกตานับพันเกาะ สลับซับซ้อนเรียงตัวกันอย่างสวยงาม อ่าวฮาลอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ของพันธุ์สัตว์ เพราะมีความหลากหลายทางชีวภาพ จนยูเนสโกต้องยกย่องให้เป็นมรดกโลก จุดเด่นของอ่าวนี้คือ มีเกาะหินปูนโผล่ขึ้นกระจายกระจายทั่วอ่าว นอกจากนี้ยังได้รับคำชื่นชมจากนักท่องเที่ยว ว่ามีบรรยากาศที่สวยงามเกินจริง เสมือนฉากในตอนจบของภาพยนตร์ ซึ่งมีแสงสีที่ลงตัวสุดๆเลยทีเดียว พระราชวังทังลอง สถานที่แห่งนี้เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นด้วยหินทั้งหมด ซึ่งเป็นสมบัติของราชวงศ์โฮ และถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1379 อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรม เพราะเป็นราชวังหินแห่งเดียวหลงเหลืออยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพิศวงว่าคนสมัยนั้นสามารถสร้างพระราชวังที่งดงามอย่างนี้ได้อย่างไร ฮอยอัน เป็นเมืองขนาดเล็ก ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลจีนใต้ ชาวบ้านยังคงมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อีกทั้งภายในเมืองยังมีพิพิธภัณฑ์หลายแห่งที่จัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า มีอาคารต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรม ทั้งตะวันตกและตะวันออก ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เมืองฮอยอันจะได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก อุโมงค์กูจี อุโมงค์แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ใช้เป็นที่หลบภัยจากระเบิด ที่สำหรับประชุมของกองกำลังเวียดกง ในสมัยที่รบกับสหรัฐอเมริกา อุโมงค์ถูกสร้างขึ้นให้มีหลายชั้น และแต่ละชั้นจะมีระบบกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อความอยู่รอดของทหาร ภายในอุโมงค์ประกอบไปด้วยโรงพยาบาล ห้องประชุม และห้องพัก สุสานโฮจิมินห์ สุสานบรรจุศพแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฮานอย ภายในอนุสาวรีย์มีโลงแก้วบรรจุร่างของโฮจิมินห์ หรืออดีตนายกรัฐมนตรี และประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม รูปแบบสถาปัตยกรรมนั้นยึดโมเดลมาจากอนุสาวรีย์บรรจุศพของวลาดิมีร์เลนินในประเทศรัสเซีย ปราสาทหมีเซิน ปราสาทหมีเซินเป็นสิ่งก่อสร้างที่หลงเหลือมาจากอาณาจักรจามปา หรือช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 15 สะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมของฮินดูที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุดในอินโดจีน ในอดีต ปราสาทแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบูชาพระศิวะ ที่สำคัญได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วย พระราชวังเว เป็นพระราชวังของราชวงศ์เหงียน ซึ่งยังคงหลงเหลือให้เห็นในปัจจุบัน ภายในประกอบด้วย พระราชวัง สุสานของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ เจดีย์ วัดวาอาราม ห้องสมุด และพิพิธภัณฑ์ สร้างขึ้นเมื่อประมาณศตวรรษที่ 19 เป็นพระราชวังที่ก่อสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว ยังมีทิวทัศน์ที่งดงามไม่แพ้กัน จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พิพิธภัณฑ์สงคราม Museum of American War Crimes เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเพื่อรำลึกถึงความเจ็บปวด ความเศร้าโศก เมื่อครั้งสงครามเวียดนาม ภายในมีการจัดแสดงเฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธ รถถัง เครื่องบินจู่โจม อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดในพิพิธภัณฑ์คือ กรงเสือ ที่นำมาใช้เป็นที่คุมขังนักโทษการเมืองถึง 14 คน รวมถึงเครื่องประหารชีวิตนักโทษการเมืองก็เป็นที่พูดถึงไม่แพ้กัน อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติฟองย่าเกเบงนั้น มีความโดดเด่นทางธรรมชาติและธรณีวิทยา เพราะมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยยุคน้ำแข็ง หรือประมาณ 464 ล้านปีที่แล้ว และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วย ในอุทยานยังเป็นที่ตั้งของถ้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีถ้ำมากกว่า 300 ถ้ำ ภูเขาทรายสองสีที่หมุยแหน นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังที่แห่งนี้ รับรองได้เลยว่าจะได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับทะเลทราย เพราะภูเขาทรายที่หมุยแหน หรือที่หลายคนคุ้นเคยกับสำเนียงมุยเน่นั้น มีขนาดใหญ่และอยู่ติดกับชายทะเล จึงมีแดดและลมที่แรงมากทีเดียว ที่นี่มีเนินทรายอยู่สองแห่งคือ ภูเขาทรายขาวและภูเขาทรายแดง เพื่อให้ทุกท่านได้เดินทางมุ่งสู่เวียดนาม หลังคาแห่งอินโดจีน ที่รอคอยทุกท่านไปสัมผัสความงดงามแห่งหนึ่งในเอเชีย ซึ่งจะเป็นรางวัลแห่งความมุ่งมั่น และตั้งใจ ชวนให้ไขว่คว้าและท้าทาย ให้พวกเราชาวฟิลิปประกันชีวิต จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน ในคุณวุฒิเวียดนาม ฮานอย ฮาลอง นิงบิง